สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นำเสนอการจัดหาอุปกรณ์อาวุธของกองทัพเรือไทยนะครับจากการที่กองทัพเรือไทยมีการจัดหายานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด เอ ดับเบิลยู เอ วี ให้กับทางนาวิกโยธินไทยก็มีข่าวเพิ่มเติมมานะครับว่าทางกองทัพเรือกำลังเสนอโครงการจัดหายุทโธปกรณ์อาวุธเพิ่มเติมให้กับนาวิกโยธินไทยดังต่อไปนี้นะครับก็คือรายการแรกก็จะเป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ห้าสิบสอง caliber ซึ่งทางไทยนี่ร่วมมือกับทาง Elbit System ของอิสราเอลในการผลิตให้กับทั้งกองทัพเรือโดยนาวิกโยธินและกองทัพบกซึ่งปัจจุบันนี้ทางกองทัพเรือโดยนาวิกโยธินมีปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม จี ประจำการอยู่ หก ชุดยิงและยังต้องการเพิ่มเติมอีกจำนวน สิบสอง ชุดยิงเพื่อให้ครบ สิบแปด ชุดยิงต่อ หนึ่ง กองพันซึ่งกรณีนี้เป็นไปได้ว่าอย่างน้อยจะต้องมีการจัดหาในครั้งนี้อย่างต่ำจำนวน หก ชุดยิง สอง ก็คือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรล้อยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรหรือ เอ ที เอ็ม เอ็ม ซึ่งทางไทยก็ร่วมกับทางอิสราเอลในการผลิตประจำการให้กับกองทัพบกไทยสำหรับกรณีนี้มีความเป็นไปได้ที่ทางกองทัพเรือจะจัดหาจำนวน หก ชุดยิงก่อนเพื่อให้ได้ หนึ่ง กองร้อยประจำการในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ สาม อันนี้เป็นที่น่ายินดีว่า ดี สิบเอ็ด เอ ซึ่งเป็นชุดยิงได้ทั้ง missile และก็ rocket ทางนาวิกโยทางด้านกองทัพเรือก็มีความต้องการที่จะจัดหาเข้าประจำการโดยเข้าประจำการที่นาวิกโยธินไทยเช่นกันซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าทางกองทัพเรือจะจัดหาจำนวน หนึ่ง กองร้อยหรือ หก ชุดยิงก่อนซึ่งจากข่าวที่ระบุมาในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีเนื่องจากว่ามีการจัดหายุทโธปกรณ์สินค้าที่ผลิตขึ้นภายในประเทศไทยก็เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับแล้วก็เงินตราก็ไม่รั่วไหลออกไปจากประเทศไทยมากนักนะครับถึงแม้ว่าเราจะผลิตชิ้นส่วนต่างๆได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีชิ้นส่วนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี จึงนำมาเสนอให้ทุกท่านรับฟังกันนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ